มาเด้อ มาเด้อ ตำอันแกงเห็ดหูหลัวนะคะ เห็ดหูหลัว ใส่ผักละ ใส่ปลาแห้ง ใส่ผักละลำๆ ตำน้ำพริกก่อน แกงผักละ ต้มปลาแห้งก่อนนะคะ จะเอาน้ำพริกใส่ จ้า น้ำพริกข้นอุดหลุด ล้างก้นครกก่อน ล้างก้นครกก่อน รอให้น้ำพริกเดือดแป๊บนึง เราก็จะเอาเห็ดใส่นะคะ เสร็จแล้ว น้ำเดือดแล้วเจ้า จะเอาเห็ดใส่เด้อ สักกำเราจะเอาผักละใส่นะคะ เห็ดใส่ก่อน แกงเห็ด เดือดแล้ว เอาชะอมใส่ ผักละ แกงผักละใส่เห็ดหูหนู กับปลาแห้งตั๋วนึ่ง กิ๋นจัดใหญ่ เนาะ หอมกลิ่นผักละแม่นะ คุณหลุดหลุด เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เด้อ เนาะ ขนาด อุดหลุด